นี่นะคะ ก็แวะมาซื้อนะคะ ดอกไม้นะคะ เพื่อไปปล่อยรถนะคะที่ตลาดดอกไม้ปากคลองตลาดใหม่นะคะนี่นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นบรรยากาศใน เรียกว่าที่ขายดอกไม้เขาเนาะ เดี๋ยวไปเดินชมดอกไม้ไปหาดอกไม้กันดีกว่านะคะ จะซื้อพวงมาลัย ไปปล่อยรถตู้นะคะ อันนี้อยู่ เปิดใหม่นี่ค่ะเลยมันเป็นตัดใหม่พันนกนะคะ ระหว่าง เส้น <laughs> เดี๋ยวนี่ เอานี่ เอานี่ค่ะ เอาสองอัน ดอกไม้